วันนี้จะพามาชมนะครับรถเข้าใหม่นะครับ ผมพนักงานบริษัท เงินเดือนน้อยๆนะครับ สามารถออกรถคันนี้ได้เลยนะครับ ผมจะเป็นคันไหนเดี๋ยวพาไปชมครับคันนี้เลยครับผมคันนี้เป็น Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมคันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีพิเศษเลยนะครับของ Honda นะครับ ผมคันนี้นะอ่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างในรุ่นนี้นะครับ มาดูที่ด้านหน้าของเขานะครับ ด้านหน้าของเขาเนี่ยเป็นกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะโลโก้ของ Honda เลยครับผมแล้วก็ไฟหน้าของเขาเนี่ยขนาดใหญ่มากเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นฮอลเจนนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะ อ่า เนี่ยสังเกตดูครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ ในตัวนี้นะ อ่า มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างของเขาอ่า ตัวนี้ ได้ล้อแม็กจากโรงงานแล้วนะครับ ยางของเขาเนี่ยสองศูนย์ห้าทับห้าห้านะครับ อาร์ สิบหก เลยนะครับ คันนี้อ่า เป็นล้อแม็กตัวท็อปเลยนะครับ ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ย อ่า ตรงกระจกมองข้างแล้วนะ อ่า คันนี้มีสเกิร์ตข้างให้แล้วนะครับ สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับผม อืม มาดูครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับ ก็ฟิล์มคันนี้ก็ติดมาให้แล้วนะครับ น่าจะประมาณ หกสิบ รอบคันนะครับ อ่า คันนี้ก็มีครีบฉลามให้แล้ว ดูสปอร์ตไม่ยิ่งขึ้น ไล่ฝ้าหลังมีให้แล้ว สปอยเลอร์จากโรงงานนะครับผม Honda City ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดนะครับผม เป็น iVTEC นะครับ คันนี้นะ ไฟท้ายของเขาดูมีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ตัดเป็นโครเมียมตรงกลางตรงนี้อ่า บอกเลย อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันครับ ผมมาดูที่ภายในของเขานะครับ ภายในของเขาโทนสีดำเนาะ ครับ ได้หน้าจอมาแล้วนะครับ จากโรงงานเลย Honda นะครับ ผมตัวนี้นะ ต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ผม รับโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้เป็น Air Auto Digital แล้วนะครับ คันนี้ก็มีที่เสียบ อ่า ยู เอส บี อะไรต่างๆให้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้นะ อ่า พวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็น multifunction แล้วนะครับ แล้วก็มี paddle shift ให้ด้วย เป็นตัวท็อปนะครับ เลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ บอกเลยนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ปีละ สองหมื่น โลนะครับ ผมคันนี้ กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ ผมแล้วก็กระจกบานข้างเนี่ยคนขับก็จะเป็นออโต้แล้วนะครับ ก็มีที่พักแขนตรงกลางนะครับ ได้เบาะหนังนะครับ เป็นโทนสีดำตัดด้วยด้ายแดงนะ ด้านหลังแถวสองเนี่ยก็ดูกว้างนะครับ headroom สูงเลยนะครับอ่านี่มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่อ่าสำหรับอ่าใส่ ตัวชาร์จแบตได้ด้วยนะครับอ่าไปซื้อที่ตัวแปลงมาเนาะสิบสองโวลต์นะ อ่าคันนี้ ก็บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับ บอกเลยว่าคันนี้เงินเดือนน้อยๆนะ ออกรถได้สบายเลยนะครับ ดันได้ทุกเคสเลยนะ มาดูที่เครื่องยนต์ของเขานะครับ คันนี้เครื่องยนต์มันเป็น Honda iVTEC นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ สี่สูบนะครับ แถวเรียงนะครับ ผม ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ผม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเดียวกันกับ Honda Jazz นะครับ แต่ว่าก็ระบบเกียร์อาจจะเป็นคนละระบบนะครับ ผมก็ใครชอบทรงซีดานนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือใครชอบเป็น Honda Jazz นะ Hatchback นะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางด้านล่างที่ทิ้งไว้ให้เลยนะครับผมฝากคันนี้เจ้าคันนี้ไปด้วยนะครับผม Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะ บอกเลยว่าเงินเดือนหลักหมื่นออกรถได้แน่นอนนะครับเซลล์จัดให้เลย